นวทางในการปฏิบัติใหม่สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ยังไง ก็คือไม่มีความรู้ทางนี้เลย อันนี้คือเราจะเริ่มทำวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐาน4เนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือสติปัฏฐาน4ที่เราจะเอาสติไประลึกรู้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ คร่าวๆไม่ต้องไปจำค่ะ เพราะถึงเวลาที่ปฏิบัติอะค่ะ ระลึกรู้แค่ อารมณ์หรือสิ่งที่มันกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คำว่าอารมณ์ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่อารมณ์แบบ ชาวบ้านทั่วไปนะคะ ไม่ใช่อารมณ์รักโลภโกรธหลงไม่พอใจเกลียดชังอะไรเงี้ย อันนั้นคือเขาเรียกว่าอารมณ์แบบบ้านๆชาวบ้านทั่วไปนะคะ แต่อารมณ์ในทางธรรมะเนี่ยมันคือสิ่งที่กระทบเรา ทางตาก็คือตากระทบรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กาย ผัสสะก็คือโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เนาะ แล้วก็ที่เป็นจิตคิดนึกของเรา ฉะนั้นก็คือ คำว่าอารมณ์ใดที่กระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ นั่นหมายถึงว่าสิ่งกระทบ สิ่งที่กระทบแล้วตาเห็นรูป สิ่งที่กระทบนั้นเราเห็นเป็นสัตว์บุคคลสิ่งของ เราเห็นบุคคล เราเห็นความไม่หล่อ ความไม่สวย ความไม่งาม ความสกปรก ความมอมแมม เราเห็นกิริยาของคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจหงุดหงิด อันนี้ก็คือตากระทบรูป ตาเห็นรูปแล้ว แต่ว่าเมื่อมันไหลเข้าไปที่การไม่ชอบไม่พอใจแล้วเนี่ย อันนั้นก็คือเขาเรียกว่ามันไหลเข้าสู่การปรุงแต่ง แต่เมื่อไหร่ที่ตากระทบรูปแล้วให้สักแต่ว่า กระทบก็คือสักแต่ว่าเห็น คือพอตากระทบรูปเห็นแล้วก็คือ สักแต่ว่าเห็นคือเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ ไประลึกรู้โดยใช้คำนี้ค่ะว่าเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ แล้วกลับมาที่ลมหายใจก็คือกลับมาอยู่ที่ฐานที่ตั้งของสติของเรานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เมื่อปฏิบัติแล้วเราต้องไประลึกรู้แบบไหน ระลึกรู้ยังไงนะคะอันนี้ก็คือที่พัดอธิบายสำหรับผู้ใหม่ที่เริ่มต้นในการปฏิบัตินะคะ และทีนี้แนวทางในการปฏิบัติที่พัดปฏิบัติมาค่ะ คือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแนวสติปัฏฐาน4คือคำว่าสติปัฏฐาน4ก็คือที่ตั้งที่ระลึกนะคะของสติอยู่4ฐาน ฐานที่1คือฐานกาย ฐานที่2คือฐานเวทนา ฐานที่3คือฐานจิต ฐานที่4คือฐานธรรม ในฐานกายนั้นจะแบ่งออกเป็นอยู่6หมวดนะคะ6หมวดที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หมวดที่1ก็คืออานาปานสติ ก็คือฐานลมหายใจ หายใจออก ระลึกรู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ระลึกรู้ว่าลมหายใจออกยาว ระลึกรู้ว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้นนะคะ อันนี้ก็คืออานาปานสติ ก็คือฐานลมหายใจ การดูลมหายใจในฐานกายนั้นน่ะ ก็ยังมี วิธีการปฏิบัติในสายหลาย ๆ สายที่ปฏิบัติก็คือ ดูลมหายใจแล้วเอาคำบริกรรมกำกับอยู่กับลมหายใจเข้าออกโดยใช้คำว่าพุทโธ ก็คือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะคะ หายใจเข้ายาวก็พุทหายใจออกยาวก็โธ หายใจเข้าสั้นพุทหายใจออกสั้นโธ และลมหายใจที่หายใจเข้าไปดูอาการท้องพองเมื่อหายใจเข้า ดูอาการท้องยุบ <coughs> เมื่อหายใจออก ก็คือใช้คำบริกรรมหายใจเข้าพองหนอ หายใจออกยุบหนอ ก็คือระลึกอยู่กับอาการพองอาการยุบของท้อง อันนี้คือลมหายใจนะคะ และเมื่อลมหายใจแล้วเราจะมีหมวดที่ 2 ก็คือ อิริยาบถใหญ่ อิริยาบถใหญ่ในที่นี้มีอะไรบ้าง อิริยาบถยืน อิริยาบถเดิน อิริยาบถนั่ง อิริยาบถนอน คือ เดินก็ให้รู้ว่าเราขณะนี้เรากำลังเดินอยู่ ขณะนี้เรากำลังเดินอยู่ นั่งก็ให้ระลึกรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่ นอนก็ให้รู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนอยู่นะคะ ยืนเดินนั่งนอนนะคะ อันนี้คืออิริยาบถใหญ่ในฐานกาย หมวดที่ 2 หมวดที่ 3 ก็คือระลึกรู้อยู่กับอิริยาบถย่อย คำว่าอิริยาบถย่อยก็คือ คู้เหยียด เคลื่อนไหว ก้าวไปข้างหน้า ถอยกลับมาข้างหลัง แล้วก็ซ้ายหน้าพงกหัว เข้าห้องน้ำขับถ่าย อันนี้คืออิริยาบถย่อย คำว่าก้าวไปข้างหน้าถอยกลับมาข้างหลังเนี่ย มันเป็นอิริยาบถที่อยู่ในอิริยาบถทุกอิริยาบถนะคะ ไม่ใช่การก้าวเดินแล้วถอยหลังนะคะ แต่คำว่าไปข้างหน้าแล้วกลับมาข้างหลังเนี่ยคือหมายความว่าเมื่อไหร่สมมุติเรานั่งอยู่ แล้วเราโน้มตัวไปข้างหน้า ก็ระลึกรู้ว่าอันนี้ก็คือ มันโน้มไปข้างหน้า มันโน้มไปแล้วยังไงมันก็ต้องกลับมายังฐานที่ตั้งคือตัวตรงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ คือพอถอยกลับมามันก็กลับมาตั้งได้เหมือนเดิมค่ะ ฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือดูอิริยาบถย่อย ซึ่งอิริยาบถย่อยเนี่ยมันจะใช้กับเราในชีวิตประจำวันเราเยอะมาก คือลมหายใจควบคู่กับอิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนและอิริยาบถย่อย คือมันจะใช้เยอะมากในการปฏิบัตินะคะ นี่คืออิริยาบถย่อย และ ฐานที่หมวดที่ 4 หมวดที่ 4 ก็คือ อาการ 32 คำว่าอาการ 32 ก็คือไล่ไปตั้งแต่ ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็น กระดูก เยื่อหุ้มกระดูก น้ำเลือด น้ำหลอง น้ำหนอง น้ำลาย เสลด หัวใจ ตับ ไต ไส้เล็ก ไส้น้อย ไส้ใหญ่ อันนี้ก็คืออาการ 32 คือเราจะพิจารณาฐานกายเราด้วยอาการ 32 แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราสามารถระลึกรู้ได้นะคะ คือพิจารณา อันนี้คือไปเอาสติไประลึกรู้อยู่ในอาการ 32 นี้ได้ ที่สายพระวัดป่าท่านจะให้กรรมฐานเกสาโลมานะคะทันตาตะโจเนี่ยค่ะ อันนี้คือหนึ่งในฐานกาย อันที่ 5 ก็คือ ซากศพ ซากศพมี 9 ชนิดเนี่ยค่ะ อันนี้คือพัดก็จะข้ามไปเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้พิจารณาซากศพกันสักเท่าไหร่อะ และอันสุดท้ายก็คือหมวดที่ 6 ก็คือธาตุสี่ ธาตุสี่ก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินมีลักษณะยังไง เนี่ยค่ะ รูปร่างแท่งก้อนแบบนี้ ของเราอันนี้ก็คือธาตุดิน ธาตุดินมันมีลักษณะแข็ง แข็ง แข็งนะ เป็นแท่งเป็นก้อนอย่างเงี้ย ธาตุน้ำอาบเอิบ อิ่มเอิบซาบซ่านอย่างเงี้ย ธาตุลมก็คือไหว ไหว หย่อน ตึง อันนี้คือธาตุลม ธาตุไฟก็คือความร้อน ความเย็นที่มาปะทะเรา อันนี้ก็คือธาตุสี่ก็คือธาตุไฟ ฉะนั้นเวลาที่เราเอาสติไประลึกอยู่ในฐานกายอะค่ะ เรา เอาสติไปตั้งอยู่ในฐานกาย คือให้เป็นฐานหลักเอาอะ หนึ่ง เราเลือกเอา ใน 6 หมวดนี้ได้ค่ะ แต่หลักๆอะส่วนใหญ่ เราจะปฏิบัติแบบดูลมหายใจกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเลือกหมวดลมหายใจ ด้วยอาการดูลมเข้าดูลมออก หรือจะดูอยู่กับคำบริกรรมพุทโธก็ได้ หรือจะเป็นพองหนอยุบหนอก็ได้ อันนี้ก็คือในสติปัฏฐานสี่นะคะ ฐานเวทนาก็สุขทุกข์เฉยๆ ฐานจิตก็จิตเป็นกุศล จิตเป็นอกุศล อันนี้พัดพูดคร่าวๆนะคะ รายละเอียดมันมากกว่านี้ ฐานธรรมก็คือเรื่องของนิวรณ์ห้า วิจิกิจฉา ลังเลสงสัย เขาเรียกว่าอาฆาตพยาบาทอย่างเงี้ยค่ะ หดหู่ท้อถอยท้ออะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ล้วนอยู่ในนิวรณ์ห้า และในขันธ์ห้า <laughs> ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งมันจะละเอียดเกินไปสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่นะคะ แต่อันนี้ก็คือ พาร์ทอธิบายให้ เข้าใจค่ะว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะปฏิบัตินะคะสำหรับนักปฏิบัติใหม่